สอง นะฮะต้องเรียนจริงๆว่าผมนั่งนึกนะจริงๆเนี่ยการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเนี่ยเราต้องการอะไร นะก็เรียนเลยว่าจริงๆเนี่ยสิ่งที่เราต้องการต้องสิ่งที่เราต้องการจากการท่องเที่ยวเนี่ยคือเราต้องการที่ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชัยภูมิแล้วมีความสุข นะดังนั้นเราจะวัดความสุขได้ยังไงนะฮะ มันเป็นเรื่องที่มันค่อนข้างเป็น abstract เนาะมันค่อนข้างจะเป็นนามธรรมเพราะฉะนั้นการที่เราจะวัดความสุขของนักท่องเที่ยวเนี่ยเราก็จะวัดจากจำนวนนักท่องเที่ยวถ้ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะแสดงว่าคนมาเที่ยวชัยภูมิแล้วมีความสุขแล้วก็บอกต่อก็มีคนมาเที่ยวเพิ่มขึ้น เราก็วัดจากการเข้าพักของนักท่องเที่ยวเราก็วัดจากการที่นักท่องเที่ยวมาใช้ระยะเวลาในการ อยู่ที่ชัยภูมินานแค่ไหนเขามีความสุขเขาก็อยู่ที่เรา นาน เขามีความสุขเขาก็อยากจะกินอาหารที่เราอยากจะทำกิจกรรมที่เราเขามีความสุขเขาก็อยากจะซื้อข้าวซื้อของนะที่เป็นของฝากเป็นของที่ระลึกจากชัยภูมิกลับไปเพราะฉะนั้นเรียนว่าเป้าหมายของชัยภูมิในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวคือต้องการให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชัยภูมิแล้วมีความสุข
เราได้ตั้งเป้าไหมคะว่าต้องมีมดเม็ดเงินเข้ามาหมุนเวียนในเศรษฐกิจในปีนี้ประมาณเท่าไหร่
คือผมว่าไอ้ตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ที่ตามมาทีหลังนะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยอย่างที่เรียนเนี่ยนะว่าถ้าเรามีผู้มาเยือนนะฮะ ตอนนี้ณวันนี้ก็คือล้านสองนะเราก็ตั้งเป้าว่า เราจะทำให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมีความสุขกับเรา แล้วก็มาเที่ยวหรือมาเยือนเราสองล้าน นะฮะแต่ละคนเนี่ยมาแล้วก็ควรจะได้อยู่กับเรานานๆนะก็ควรจะได้จับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าโรงแรมค่าที่พักค่าอาหารค่าของฝาก ของที่ระลึก นะซึ่งตรงนี้มันจะเป็นเรื่องที่มันตามมาเองนะฮะก็เรียนว่าอาจจะไม่ได้ตั้งเป็นเป็นตัวเลขเอาไว้ว่าจะต้องมีมูลค่าเท่าไหร่นะอย่างที่เรียนเป้าหมายเนี่ยอยากให้นักท่องเที่ยวมาแล้วมีความสุขแล้วมาแล้วมาอีกมาแล้วแล้วบอกต่อ
ขอบคุณ
อันนี้เป็นแก่นฟางนะครับ อันนี้เป็นจานกาบหมากเป็น ผลิตภัณฑ์จากชุมชนของห้วยยางและคอนสารนะครับ เราใช้แทนชนะได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตท่านก็ว่าจะขออนุญาตรีบ นะครับ ผมเตรียมไว้ให้ครับ
ต้องต้องบดเองไหมหรือบดให้เรียบร้อยแล้ว
อ่าบทนะครับ
เนี่ยอ่า
จะบทอีกไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบดก็ได้อ่ะบด
ครับเวลาบดกาแฟจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่รอยยิ้มของคนทำนะครับ
เลยต้องยิ้มเลย
ต้องยิ้มด้วยครับมันจะมี
ทีทีแรกไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่
เพราะเวลาทานมันจะรู้สึกว่ามีความสุข
อ่า อ๋อ
กับสิ่งที่เราทำนะครับมันจะเปลี่ยนน่าจะได้แล้วครับตอนนี้
วิธีการนี่คือยิ้มใช่ไหมครับอ่ะยิ้มยิ้ม
ทีนี้นะครับ อชอบเข้มชอบจืดชอบจางแล้วแต่ แต่นะครับ
ใส่เลยใช่ไหม
แก้วแก้ว
รู้รู้เลยว่าชอบเข้มขนาดไหน
แก้วกระดาษนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวแก้วกระดาษรู้สึกโน่นโน่นโน่น นี่
ค่ะท่านผู้ว่าปั่นกาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงขั้นที่จะ เทน้ำร้อน เขาไม่ใช่เทนะรินน้ำร้อน
ครับตอนนี้ก็เทคนิค
ค่อยๆรินดูกากาเล็กนิดเดียว
เทคนิคการการ ดริฟแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับมันบอกถึงความใส่ใจของการ กระทำนะครับ บางคนก็ใส่นะครับ
ใส่เลย
ใส่การ
สายสายเอวก็ได้สายปลาก็ได้แล้วแต่นะครับ
อ๋อ ไม่มีเสียงเพลงใส่ไม่ได้
นะครับไม่สาย
ตัวใส่สักหน่อยหนึ่งครับ
นะครับ
สายมากเดี๋ยวก็ชอบ
นะครับเป็นชุดดริฟกาแฟ
อ๋อ ยิ่งยิ่งสายเอว
เงินคำหมากนะครับทำจากไม้หมากนะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อได้นะครับที่ตำบลห้วยยางครับของท่านนายก ต้อยนะครับทีนี้
คุณนายมาได้ได้ไปเฮือนสมัครแล้ว
ปิดฝาที่นึงครับให้ไอไออุ่นมัน
อ๋อ
หอมนะครับ นะครับ ช่วงหน้าหนาวขอเชิญ กันมาเที่ยวนะครับเยอะๆนะครับ
โอ้ยเขาเรื่องหมด ถึงว่า ถึงว่าทำไมที่บ้านผมบอกกาแฟผมทำให้ไม่อร่อย นาบูด ใช่ สั่งนะ เพราะว่าเขาสั่งผมหน้าบูดตลอด
ต่อไปเวลาคนที่บ้านสั่งยิ้ม
ตอนนี้เป็นน้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งป่านะครับ ท่านใดชอบหวานก็เติมน้ำผึ้งได้นะครับ
ขอมุมขอมุม
กับกาแฟนี่ต้อง ดมก่อนก่อนจะกินนี่ต้องดมก่อน
ต้องดมครับต้องดม
ท่านผู้ว่าทำเองแล้วก็ต้องดื่มเองนะคะตอนนี้
ต้องใส่แก้วเลยครับท่านว่าต้องใส่แก้วให้
อ๋อเวลาดื่มก็ต้องใส่ด้วย
ใส่แก้วนะ
ใส่แก้ว
อ๋อใส่
แก้วจมูกครับ
อ๋อ
กินลำบากขนาดนั้น
<laughs> ต้องบิ้วอารมณ์
ทำไมกินทำไมกินยากกินเย็น
เออ
ทำสีหน้าให้ อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่สีหน้า
โอเคไหมคะรสชาติ
เป็นมั้งครับรสชาติ
อ่ายกนิ้วแล้วยกนิ้วแล้วแสดงว่าสุดยอด
หอม
หอม
เข้ม เนี่ยนะกาแฟนี่อาจจะแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะผมเนี่ยชอบที่อะไรนะ คั่วเข้ม เนี่ยเพราะฉะนั้นกาแฟนี่ต้องบอกอะไรนะต้อง
เรียบร้อยค่ะ ข้าวจี่มองหินขาวนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้แหละค่ะ มีหินห้าแท่งเชิญเลยค่ะ พี่น้องสื่อมวลชนมาถ่ายภาพอยู่ด้านนู้นอยู่ด้านนู้น ข้าวจี่ สวยงามอันนี้ทานได้นะคะทานได้ค่ะของของแท้ๆของจริงแท้ๆ เป็นมอเป็นเป็นมอหินขาวห้าแท่งค่ะหนาวลมห่มดาว
ติดติดต่อกันนะครับในกลุ่มป่าภูเขียวน้ำหนาว ก็มีเนื้อที่รวมกัน ราวๆสามสามล้านไร่นะครับ ภารกิจหลักนะครับก็เป็นเรื่องของการคุ้มครองทรัพยากร คุ้มครองพื้นที่
ทุกท่านได้ชมกันด้วยเรียนเชิญค่ะ
ครับ เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิท่านรอง
จังหวัดจะบอกว่าสถานที่แห่งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทำไมถึงตั้งเก้าอี้แบบนี้แล้วท่าน
ร้อยหกสิบเก้า ต้องบอกเลยนะคะว่าเส้นทางหนึ่งที่อยากจะขายเพิ่มต่อจากที่หลายๆท่านได้นำเสนอก็คือ ภูเขียว
ต้องรีบซื้อนะคะก่อนราคา
ก็น่ารัก ตัวลูกกระตาก็น่ารักราคาก็ พอพอ
Limited Edition แต่ละตัวจะไม่เหมือนกันหนึ่งเดียวในโลก
ซื้อได้ ค่ะ
จะไม่เหมือนงานที่ผลิตจากอุตสาหกรรมจะเป็นเป็น art toy ที่ผลิตโดยอุตสาหกรรม แต่อันนี้จะเป็น craft toy นะคะ เป็นงาน handmade นะคะนะคะ เห็นทางท่านสภา อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดงานนะคะ ปั่นพิชิตเขื่อนจุฬาภรณ์นะคะ มีถ้วยพระราชทานด้วยนะคะ จากพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์นะคะ เป็นงานที่สำคัญอีกวันหนึ่ง วันที่สองธันวาคมนะคะ วันเดียวกันนั้นนะคะ ที่คอนสารกิจกรรมเยอะจริงๆ มีงานห้วยยางเทรล ซึ่งเป็นงานวิ่งเทรลที่มีชื่อเสียงระดับประเทศนะคะ ในบางปีเนี่ยมีคนวิ่งระดับพันคนทีเดียว แล้วก็ปีนี้ได้รับทราบว่ามีความคึกคักนะคะ มีมาตั้งบูธด้วย แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าสมัครวันนี้เนี่ยได้ราคา Early Bird จริงๆ ราคา Early Bird หมดไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคม อุทยานอีกเช่นเคย อุทยานแห่งชาติป่าหินงามและไทรทอง เทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบานนะคะ ทีนี้พอมาถึงฤดูหนาวนะคะ เราก็วิ
ออนอาภาค่ะ
ค่ะเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิค่ะ ท่านอนันต์นาคนิยมค่ะ ท่านหัวหน้าส่วนนะคะ ท่านแขกผู้มีเกียรติค่ะสื่อ
แล้วก็ฤดูหนาวฤดูร้อนผ่านไปประสบความสำเร็จไประดับหนึ่งฮอนนี่ชัยภูมิมวนปุ๊บแล้วก็มาถึงฤดูฝนย่ำฝนวันนี้ก็มาถึงตรงนี้แล้วก็เวลาของเราก็ไปอย่างรวดเร็วนะคะใช้เวลาเดินทางยาวมากต้องขอบคุณหัวหน้าส่วนทุกท่านเลยเอาละค่ะ ไป
เรื่องเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็ความสามารถในการแข่งขัน เรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเรื่องของการรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะฮะ แล้วก็เรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิต นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของความปลอดภัยความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สิน อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะฮะเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็นยุทธศาสตร์หนึ่งที่สำคัญของจังหวัดชัยภูมิ เศรษฐกิจหลักๆของชัยภูมิเนี่ยมาจากเรื่องของภาคเกษตรนะแต่ว่าชัยภูมิเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีต้องเรียนว่ามีทรัพยากร เป็นจังหวัดที่มีอุทยานแห่งชาติถึงสี่แห่ง มี
น้องชายพยายามมองแม่ไว้นะ ไปแล้ว ไหนไปไปไหน ก็กินได้ค่ะ พี่เล เอามือเลยพี่ ก็พอกัญชา
อันนี้กินให้อารมณ์ดี
อันไหนอันนี้เหรอ
ใครอยากชิมแบบ welcome drink แบบยาดองกันเชิญด้านหน้าได้เลย
รวมเหล้าด้วยใช่ไหม
รวมครับ กินไม่อั้น ใช่อาหารเช้าแล้วก็ กระทะแล้วก็เหล้าครับเนี่ยครบเลยแน่นอน คนชอบดื่มครับ ครับเป็นกลุ่มทำกลุ่มเกษตรอินทรีย์กันด้วย
ต้องระวังเวลาเข้าห้องน้ำห้องท่านะคะเพราะเวลาอุบัติเหตุเมื่อไหร่เนี่ยกระดูกจะหักได้ง่ายที่สุด พอหักเสร็จปุ๊บเนี่ยจะฟื้นฟูได้ยากมาก
เที่ยวคอนสาร ลูกหลานปู่หมื่นอารามก็ดูวัดงามยิ้มหวานละไม ผู้คนก็มีน้ำใจ
ดื่มอยู่แล้วไหมครับ